สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านมารีวิวนะคะ ตัวเจ้ากาพ่นสีไฟฟ้านะคะ ของยี่ห้อ ONSEN นะคะ ตัวนี้นะคะคุณสมบัติมาจัดเต็มจริงๆนะคะ กับเจ้ากาพ่นสีตัวนี้นะคะ บอกก่อนข้อแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นถังสแตนเลสนะคะ ข้อดีของถังสแตนเลสนะคะ ก็คือสามารถใช้กับสีน้ำมันที่ผสมทินเนอร์ได้ ใช้กับสีแลกเกอร์ สีบ้านได้ ใช้ทั้งภายในภายนอกได้หมดเลยนะคะ สำหรับเจ้ากาพ่นสีไฟฟ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ข้อดีอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เราทำมาเป็นแบบตัวใหญ่มอเตอร์ใหญ่ เพราะว่าที่มีอยู่ตอนนี้อะค่ะในตลาดนะจะเป็นตัวมอเตอร์เล็กแล้วเขาขายกันถูกๆอะค่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนปั๊มลมอะค่ะ ถ้าปั๊มลมตัวใหญ่ มันก็สามารถที่จะมีพลังงานลมได้เยอะ แล้วก็สีออกมาค่ะ มันก็จะละเอียดเนาะมันก็คือคล้ายๆกับปั๊มลมเลย แล้วตัวนี้เราจัดมาเต็มนะคะ เป็นตัวใหญ่พิเศษเลยนะคะ สีออกมาจะสวยมากๆสำหรับตัวนี้เลย แล้วก็อ่ะตัวนี้สามารถที่จะทำได้อีกนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ ปรับว่าเราจะให้เม็ดสีออกมาเล็กหรือใหญ่นะคะ ปรับตรงนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะ อันนี้ปรับความแรงนะคะ ว่าจะให้ออกสีออกมาไปในปริมาณไหนนะคะ ปรับตรงนี้ได้นะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีหัวนะคะ มาให้เปลี่ยนนะ หัวตัวนี้นะคะ เป็นทองเหลืองด้วยนะคะ นี่นะเป็นทองเหลืองทั้ง2ตัวเลย แล้วก็หัวนะมีแบบ2ขนาด อันนี้เป็นขนาด2มิลกับ 2.5 มิลนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่างานไหนเหมาะกับหัวขนาดไหนนะ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็อย่างนี้ เปิดออกมานะ ตามนี้เลย แล้วหัวตัวนี้อะค่ะ ก็ยังเป็นทองเหลืองด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วยังมีอะไหล่ให้ด้วยเหมือนกันอ่ะใส่ก็ใส่อย่างนี้เลย แล้วเราก็ปิด นี่นะคะ ตามนี้ อ่ะใช้ง่ายๆ แล้วนี่ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้ ว่าจะปรับเป็นแนวไหนนะ เนี่ยปรับแนวอย่างนี้ แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ ปรับได้นะ ตัวนี้นะคะในกล่องนะคะ ก็จะมีพวกกลวยให้ มีเข็มแทงให้นะคะ แล้วก็คู่มือนะ ตามนี้ถ้าใครนะคะ รอชมรีวิวอยู่เดี๋ยวติดตามรีวิวได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ผสมแล้วนะคะ จะมีทินเนอร์ผสมด้วย เราก็สามารถที่จะตักก็ใส่เข้าไปเลย เพราะว่าถังตัวนี้เป็นสแตนเลสนะคะ มันก็จะกันกัดกร่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวนะคะ ตัวกาพ่นสีไฟฟ้านะคะ ของยี่ห้อ ONSEN นะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นกาสแตนเลสนะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็คือจะเป็นตัวปุ่มปรับนะคะ ปรับละเอียดปรับหยาบได้นะตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะหมุนนะคะ เวลาแบบอยากจะให้ออกมากออกน้อยนะคะ สามารถหมุนตรงนี้ได้นะ เนี่ยตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างเขารีวิวนะ ว่าฉีดจะเป็นยังไง นี่คือเป็นฉีดสีน้ำมันนะผสมทินเนอร์นะคะ นี่นะคะ ดูความแตกต่าง นี่นะ โอเคเลยเนี่ยสำหรับงานภายนอกภายในนะได้หมดเลยนะคะ แล้วสีออกมานี่โอเคเลยดู นี่นะคะตามนี้เลย
เราเชื่อไว้น้ำหนักเลย พี่จอน จอน ฮะ เออล้างล้างเลยนะ ตอนนี้ความเร็วไม่ได้ ครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กับแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ